เบรกแรกนะครับเราจะไปที่การแข่งขันใน วงการจิวเวลรี่นะครับเป็นฟุตบอลประเพณีครับ การแข่งขันฟุตบอลช่างทองไทยครั้งที่สี่นะครับก็ไปทำการแข่งขันกันที่สนามกีฬาฟุตบอลโรงพยาบาลสิรินธร ซึ่งก็มีทั้งหมดเจ็ดทีมครับร่วมการแข่งขันนะครับมีกองเชียร์อย่างสนุกสนานนะครับถือว่าเป็นประเพณีนะครับในช่วงใกล้จะปีใหม่นะครับได้รับเกียรตินะครับจากผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการจิวเวลรี่เครื่องประดับอัญมณีไทยและวงการช่างทองนะครับมาร่วมพิธีเปิดการแข่งขันด้วยครับ
เรียนนายกสมาคมช่างทองไทยคณะกรรมการบริหารสมาคมคณะที่ปรึกษาสมาคม คณะนักฟุตบอลคณะกองเชียร์แขกผู้มีเกียรติสื่อมวลชนทุกท่านครับ ผมในนามของท่านอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเชิญมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันฟุตบอลประเพณีสมาคมช่างทองไทยครั้งที่สี่ในวันนี้จากคำกล่าวรายงานได้ทราบว่าทางสมาคมช่างทองไทยได้ร่วมแรงร่วมใจกันจัดกิจกรรมดีๆเกิดขึ้นในครั้งนี้ ซึ่งเป็นที่ยอมรับกันโดยทั่วไปว่ากีฬาคือการสร้างสารสัมพันธ์ความเข้าใจที่ดี อันจะก่อให้เกิดความสามัคคีในหมู่คณะ ตลอดจนมีพลานามัยที่สมบูรณ์ ผมขอฝากข้อคิดแก่ทุกท่านว่า ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะก็ตาม ขอให้นักฟุตบอลและกองเชียร์ทุกท่าน จงภูมิใจว่าเราได้ทำหน้าที่อย่างดีที่สุดแล้ว เพราะผลที่จะตามมาก็คือทำให้เรารู้จักคำว่า น้ำใจนักกีฬา ผมต้องขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการกิจกรรมในครั้งนี้ขออวยพรให้การจัดแข่งขันเป็นไปด้วยความเรียบร้อย สำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้ทุกประการ บัดนี้ได้เวลาเป็นมงคลฤกษ์แล้ว ผมขอเปิดการแข่งขันฟุตบอลประเพณีสมาคมช่างทองไทยครั้งที่สี่ณบัดนี้ครับ ในส่วนของเราเราพร้อมที่จะร่วมส่งเสริมและสนับสนุนกับสมาคมช่างทองไทยนะครับในทุกมิติเพื่อให้แรงงานอของช่างทองเนี่ยได้ก้าวหน้าผู้ใช้แรงงานนะครับที่มีความประสงค์นะครับจะให้ทางกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะช่วยเหลือในด้านพัฒนาทักษะก็ยินดีนะครับ
โอ้ดีใจมากเลยนะครับ เราไม่มีการแข่งขันมา สาม ปี ปีนี้เป็นปีที่ สี่ เราก็เลยต้องรีบจัดขึ้นมา โอกาสดีๆ อย่างเงี้ยหายากนะครับ แล้วการแข่งขันวันนี้เนี่ย เต็มรูปแบบทุกทีมนะครับ สนามเราเต็มที่นะครับ ขอให้มีความสนุกมีความครึกครื้น แล้วตอนเย็นเราก็จะมาสังสรรค์ปาร์ตี้ด้วยกัน
พอเห็นแนวทางแบบนี้ปีหน้าจะมีความเพิ่มเติมอะไรบ้างครับพี่
โอ้ครับโอ้ปีหน้าสงสัยจะต้องเพิ่มอีกหลายโมดูลเลยนะฮะ ทั้งแข่งขันทีมเชียร์นะครับ แล้วก็ หานักกีฬาแบบ เด่นๆออกมานะครับ เพื่อที่ว่ากีฬานี้จะได้เป็นที่นิยม แล้วก็เป็นที่ ยอมรับเป็นกีฬาหลักของสมาคม แล้วก็เป็นกีฬาประเพณีที่เต็มรูปแบบจริงๆ ปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่เราหลุดออกมาจากโควิดแล้ว ทุกคนเนี่ยมีโอกาสที่ดี ก็ขอให้ช่างทองช่างเงินนะครับ ที่เป็นสมาชิกและก็ไม่เป็นสมาชิกของเรา ขอให้มีกำลังใจนะครับ ขอให้เต็มที่กับการงาน และก็มีความสำเร็จทุกอย่างนะครับ ขอให้โชคดีทุกคนนะครับครับ
และนั่นก็เป็นการแข่งขันของวงการจิวเวลรี่เครื่องประดับอัญมณีไทยวงการช่างทองไทยนะครับ ก็ทำให้ได้รับรู้นะครับว่ากีฬานะครับซึมซับไปถึงทุกๆวงการนะครับ รวมไปถึงวงการช่างทองไทยด้วยนะครับ นี่ก็เป็นครั้งที่สี่แล้วนะครับ